ข้อที่ สิบสอง ของเรานะครับ สมการหนึ่ง x บวก สอง y เท่ากับ สี่ สมการสอง สอง x บวก สี่ y เท่ากับ สิบหก เราก็มาดำเนินการให้สัมประสิทธิ์มันเท่ากันเนาะ เพราะฉะนั้นคุณครูจะเอาสมการที่หนึ่งคูณสองนะครับ เอาสมการที่หนึ่ง คูณสองนะ เกิดอะไรขึ้นบ้าง ตรงนี้สองคูณ x ก็เป็น สอง x นะครับ บวกกับสองคูณ y ก็กลายเป็น สองคูณสองเป็นสี่เนาะ ก็เป็น สี่ y เอาปากกา r สี่ y เท่ากับสองคูณสี่เป็นแปด ตั้งให้เป็นสมการที่สาม จากสมการหนึ่งแปลงมาเป็นสมการที่สามแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็เอาสมการที่เหลือก็คือ สมการสองมาทำดำเนินการกับสมการสาม เราก็เอามาลบกันเนาะ เอาสมการสองตั้งลบด้วยสมการสาม เกิดอะไรขึ้นบ้าง เอาสองตั้งนะ เพราะเอาแถวบนตั้ง สอง x ลบออก สอง x กลายเป็นศูนย์ เอา สี่ y ตั้งลบออก สี่ y ก็กลายเป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นฝั่งซ้ายได้ศูนย์ครับ ส่วนฝั่งขวา สิบหก ตั้งลบออกแปด เหลือแปด ได้เป็นศูนย์เท่ากับแปด สมการเป็นเท็จ เพราะฉะนั้นเป็นเท็จ ลงเลยว่าเป็น เท็จ เพราะฉะนั้นนะครับ ในเมื่อสมการแก้มาแล้วเนี่ย ระบบสมการเป็นเท็จ ดังนั้นระบบสมการนี้ เพราะฉะนั้น ระบบสมการ ไม่มี คำ ตอบนะครับ ถ้าไม่มีคำตอบแบบนี้แสดงว่าระบบสมการ ของข้อนี้คือสมการหนึ่งกับสองมันขนานกันนะครับ ไปดูข้อ สิบสาม นะครับ ข้อ สิบสาม สมการหนึ่งของเราเป็น x ลบ สาม y เท่ากับหก สมการสองเป็น สอง x ลบ หก y เท่ากับแปด วันก็เอาสมการหนึ่งคูณสอง สมการหนึ่งคูณสอง คูณสองเกิดอะไรขึ้นบ้าง นี่สมการหนึ่งข้างบน สองคูณ x ก็เป็น สอง x ลบกับสองคูณสามกลายเป็น หก y เท่ากับ สองคูณหกเป็น สิบสอง ตั้งเป็นสมการสาม จากสมการหนึ่งแปลงร่างเป็นสมการสาม เพราะนั้นเราก็เอาสมการที่เหลือก็คือสมการสองมาทำกับสมการสาม อันนี้เลขสองเขียนใหม่ก่อน โอเค เอาสมการสองตั้งกันละกัน เอาสมการสองตั้งลบออกด้วยสมการสาม มีอยู่ สอง x หักออก สอง x กลายเป็นศูนย์ มีอยู่ลบ หก y ลบออกด้วยลบ หก y นะครับ ก็กลายเป็นศูนย์เหมือนกัน หรือว่าถ้าใครงงก็นี่ไง ตัวเหมือนกันลบออกลบกันก็กลายเป็นศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นฝั่งซ้ายกลายเป็นศูนย์ ฝั่งขวามีอยู่แปด ลบออกสิบสอง มีอยู่แปด ลบออกสิบสอง กลายเป็นตืดดึงตืดดึงเท่าไหร่เอ่ย ลบสี่ นะครับ ศูนย์เท่ากับลบสี่ สมการก็เป็น เท็จ ในเมื่อเป็นเท็จแบบนี้เหมือนกับข้อเมื่อกี้เลย เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น ระบบสมการนี้ ไม่มี คำ ตอบนะครับ คำว่าไม่มีคำตอบในที่ก็คือสมการหนึ่งกับสมการสองเมื่อพลอตกลับมาแล้ว เส้นตรงมันขนานกันนั่นเองนะครับ